อย่านะ อย่าทำอะไรฉันเลย อย่าเออ
มันก็ตาแกแล้ว
อย่านะ
ด็อกเตอร์เรียกรวมตัวเองเหรอไปก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นกับที่คิดเอาไว้เลยสินะพวกนี้มาจนได้
เอาล่ะด็อกเตอร์ได้เวลาดำเนินการแผนขั้นต่อไปแล้วล่ะนะ
สุมหัวกันอยู่ตรงนี้เองสินะพวกแกน่ะ
จัดพวกมันกันเถอะ Cameraman หนีแล้ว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 ฮะหนีไปไหนพวกแกน่ะเฮ้ย
เจอกันนะจีแมนขอให้โชคดีแล้วไปก่อนบ๊ายบาย
อ่าอ่านี่พวกแกบังอาจหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ
โถ่ฉันเลยคนเดียวก็ได้ย่า ชืบกันเลย
จะกันข้างหลังเองแล้วกันนะชืบ
อืมตีลังกา
ซุ่มโจมตีอย่างนั้นเหรอ
อย่าหันหลังให้ศัตรูเยอะจ้า
โอ้ยเล่นทีเผลอนี่นะ น้อยเนี่ยคาเมล่าแมน
แรงใช้ได้
ขออนุญาตกดชักโครกนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรของแกนะฮะเจ้า Speakerman
ทำไมไม่ลงวะ ลองเจอนี่หน่อยเป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไงก็ตอบสิว่าเป็นยังไงล่ะฮะตอบมาสิว่าเป็นยังไงจะตอบดีๆไหมเออถามว่าเป็นยังไงถามว่าเป็นยังไงถามว่าเป็นยังไงตอบมาตอบ
ไม่ให้กูตอบเลยนะมึงอ่ะ
ใช้โอกาสที่เผลอแล้วกันอย่า เป็นยังไงล่ะ
ถามได้แล้ว
ลองเจอนี่หน่อยเป็นยังไงไฟมนุษย์ยู เนี่ยท่าไม่ตายของฉันเลยน่ะนะ โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่องแฮะ Speakerman
Cameraman ว่ามันตายหรือยัง
ฉันก็ไม่รู้สินะอืมนี่มันตัวปลอมนี่นะ เอ๊ะ
น้องจ๋าพี่มาแล้วจ้า ย่า
ฉันหลบไม่ทันแล้วกันก่อนแล้วกันยึบ Cameraman อ๋อ อ๋อเจ็บชะมัดเลย นี่ Cameraman โอโอเคใช่ไหมอ่ะ นี่เล่นทีเผลอกันอย่างนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ ถ้าเล่นแบบนี้แล้วก็ จบไม่สวยแน่ ฉันจะไล่ล้างแค้นพวกแก